อันนี้นะคะมันก็จะเป็นหลังจากที่ผ่าตัดออกมาแล้ว แล้วเขาก็ให้เจลแข็งให้เจล เป็นเหมือนเป็นน้ำแข็งนะคะ เย็นๆ มาให้ประคบนะคะ เพื่อที่แบบ ความเจ็บปวดหรือว่าความชาจะได้บรรเทาลงนะคะ เนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้มันจะเย็นมากๆเลยนะคะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ เกือบเกือบ8 โมงแล้วนะคะ ตอนเช้า เช้าตรู่ของวันพุธ วันนี้นะคะฟ้าใหม่มีนัดกับหมอจะต้องไปผ่าตัด เพราะว่า ฟ้าใหม่ ดัดฟันนะคะ แล้วก็ ปกติก็ต้องถอนฟัน แต่ว่าฟันของฟ้าใหม่เนี่ยมันมีฟัน ฝังอยู่ข้างในนะคะ ที่เรามองไม่เห็น แต่พอเอ็กซเรย์แล้วก็ มันมองเห็นนะคะ ตรงข้างหน้าตรงนี้นะคะ ตรงนี้ แต่ก็ไม่ใช่แค่ซี่เดียวนะคะ ก็คือมันจะผ่าอีกหลายซี่ <coughs> ก็รู้สึก <coughs> โทษทีนะคะ ก็รู้สึกกลัว <coughs> หน่อยนะคะ นี่ต้นไม้ สวยมาก นี่ อันนี้กำลังไปโรงพยาบาลนะคะ แฟนไปส่ง คนขับ ก็รู้สึกกลัว เพราะว่า มันเป็นอะไรที่เราไม่เคยนะคะ ไม่เคยในชีวิตนี้ก็คือไม่เคยมีการผ่าตัดอะไรเลย ไม่เคย โดนฉีดยาสลบ แล้วก็อะไรอย่างเงี้ยไม่เคย แล้วหมอก็ครั้งที่แล้วที่ไปหาหมอแล้วหมอก็อธิบายให้ฟังว่า จะต้องฉีดยาสลบ แล้วก็จะต้องใช้เครื่องช่วยออกซิเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือสำหรับบางคนอาจจะคิดว่าเออมันเป็นเรื่องปกติธรรมดาเนาะแบบนี้อย่างเงี้ยแต่สำหรับฟ้าใหม่แล้วฟ้าใหม่มีความรู้สึกแบบ เออมันกลัวทุกคน ไม่รู้สิ ใจมันวิววิวอะ แต่ก็ไม่เป็นไร สู้ๆทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวยนะทุกคน <laughs> อันนี้เป็นระหว่างทาง ที่จะไป นี่เราเข้ามาใน ที่จอดรถ ของโรงพยาบาลแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มันเช้าอยู่ มันไม่ค่อยมีคนจอด ปกติจอดรถนี่ก็จะเต็มเลยนะคะ แต่วันนี้ก็ดูๆแล้วเหมือนยังว่างอยู่ ตอนนี้เราถึงแล้วนะคะทุกคน แต่เชื่อสิ ไปโรงพยาบาลมันก็ต้องใส่แมส ขอให้เราใส่แมส Do you have mask your mask?
Look.
ก็เวลา แมสอันนี้นะคะ มีประวัติความเป็นมานะ คือว่าฟ้าใหม่ไปสอบที่สถานทูตใช่ไหมคะ ที่แฟรงก์เฟิร์ต You need to Thank you. แป๊บหนึ่งทุกคน โอ้ยทุลักทุเลมากเลย จอดติดกลัวจะไปคืดของคนอื่นเขานะคะ ทุกคน เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ นี่สิสวยไหมคะเนี่ยข้างหลังนี่นะคะ แมสนี้นะคะ ประวัติความเป็นมาของแมสที่ฟ้าใหม่ใส่อยู่นี่ก็คือว่าฟ้าใหม่เนี่ยไปสอบที่สถานทูตที่แฟรงก์เฟิร์ตนะคะ แล้วก็คือไปสอบมาหลายครั้งแล้วไง แล้วก็รู้จักท่านก็ได้เจอแหละท่านกงสุลหลาย ๆ ครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางครั้งท่านก็มาคุมสอบ และทีนี้พอดีครั้งล่าสุดเนี่ย ท่านจะเกษียณนะคะ แล้วพอฟ้าใหม่จะกลับมา แล้วก็ท่านก็เลยเอาอันนี้ให้นะคะ มีสองอันค่ะ ให้มาสองอัน มีแมส แล้วก็มีขนม มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีเจลทามืออะไรอย่างนี้ให้มานะคะ ท่านน่ารักมากนะคะ ท่านที่เขาทำอะไรกันนะทุกคนนี่เข้ามาที่โรงพยาบาลแล้วนะคะ นี่คือโรงพยาบาล
They have this Besuchsverbot.
หืม
Besuchsverbot they have.
What?
Besuchsverbot.
ก่อนจะเข้าไปนะคะทุกคน เราจะต้องกรอกใบก่อนนะคะ เพราะที่นี่เขาไม่ให้เข้าไป กรอกใบซะก่อน เราจะต้องกรอกชื่อ กรอกเบอร์โทรศัพท์อะไรอย่างนี้นะคะเขาจึงจะให้เข้าไปเนี่ยจะเป็นแบบนี้แล้วเราก็จะต้องเข้าไปเราก็ต้องไปยื่นให้กับตรงด่านแรกของผู้น่าจะคล้ายๆแบบเหมือนบ้านเราก็คือจุดเหมือนจุดซักประวัติอะไรประมาณนี้ต้องทำอย่างนี้ก่อนแล้วฟ้าใหม่ก็ <laughs> โทษที จะพยายาม ถ่ายไปเรื่อยๆ โรงพยาบาลที่นี่นะคะทุกคน ถ้าสมมติว่าเราไม่สบายหรือว่าอะไรก็ตาม คือ มันมีโอกาสน้อยมากที่เราจะได้มาที่โรงพยาบาลนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่เป็น อะไรมากจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือปกติทั่วไปก็คือจะไปหาหมอบ้าน หมอประจำบ้านนะคะ ก็คือเป็นพวกคลินิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่ละบ้านก็จะมีหมอประจำบ้านของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปหาหมอประจำบ้าน แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นอะไรที่มันเป็นอะไรมาก เจ็บหู หูตาจมูกอะไรเงี้ย ก็ไปหมอเฉพาะทาง ฟันก็หมอเฉพาะทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมี แต่ถ้าเกิดว่ามันเสียงดังนะ เขาเหมือนแบบเขาซ่อมแซมโรงพยาบาลปรับปรุงนะคะ ตอนนี้เรา มาถึงที่โรงพยาบาลแล้วนะคะ อยู่ข้างในแล้วเราก็กำลังเดินไป ที่จุดที่ เราจะต้องไปยื่นเอกสารก่อนนะคะ วันนี้ก็คือ งดข้าวงดน้ำมาแล้วนะคะ 12 ชั่วโมงงดข้าว 2 ชั่วโมงงดน้ำ ทุกที่เขาก็จะมีเป็นจุดตรวจนะคะ โคโรนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาจะเคร่งมาก เชียววิน เรากำลังเดินไปนะทุกคน ในโรงพยาบาล เช้าๆ ก็มีคนอยู่นะ แต่ว่าก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้ามาสายๆหน่อยก็ แน่นอนอ่ะ เต็มโรงพยาบาลแน่นอนอ่ะ ก็ต้องรอนิดหน่อยนะ แต่ก็ไม่ได้เยอะมาก เหมือนกับที่ไทยนะคะ เพราะว่า ก็จัดการระบบของเขาอยู่ ตอนนี้เราจะต้องขึ้นไปที่ ambulance นะคะทุกคน มาแล้วค่ะเชีย นี่ เราจะขึ้นไปตรงจากลิฟต์นะคะ ไปชั้นหนึ่ง Erster Stock
Das ist doch.
ตอนนี้นะคะ ตื่นเต้น Yes ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้คือ เรามานั่งรอ เขาจะเรียกนะคะ ตอนนี้เราอยู่โรงพยาบาลแล้ว
กลัวนิดหน่อย ตอนนี้นะคะ ฟ้าใหม่ก็อยู่ที่โรงพยาบาลแล้วเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะต้องรอตอน 10 โมง จะต้องไปเปลี่ยนชุดนะคะ แล้วก็บอกต้องไปเรียกคุณพยาบาล ตอนนี้ก็คือเจาะเลือด ตรวจทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รอเข้าห้องผ่าตัด แล้วก็เมื่อกี้หมอก็บอกแล้วว่าฟ้าใหม่จะต้องนอนหลังจากผ่าตัดแล้วก็คือจะต้องนอนที่โรงพยาบาล 1 คืนนะคะ หรือไม่ก็ 2 คืนก็ไม่รู้นะคะ ต้องรอดูอาการก่อน แต่อย่างน้อย 1 คืนก็ต้องนอนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วตอนนี้ฟ้าใหม่ก็อยู่คนเดียวที่โรงพยาบาลนะคะ เพราะว่าด้วยสถานการณ์ของโควิดเนาะ เขาไม่อนุญาตให้ญาติเนี่ยเข้ามาเยี่ยมถึงในห้องของผู้ป่วยนะคะ ถึงแม้ว่าผู้ป่วยจะนอนพักอยู่ที่นี่ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ฟ้าใหม่ก็ยังใช้โทรศัพท์ได้ แล้วฟ้าใหม่ก็ยังติดต่อกับแฟนได้ทางโทรศัพท์ คิดถึงโอดิน เป็นห่วงโอดินแค่นั้นนะคะ ว่าไม่รู้ตั้งแต่เกิดมาเนาะ ยังไม่เคยนอนโดยไม่มีแม่อย่างเงี้ย แต่คืนนี้ก็คือโอดินจะต้องนอนกับพ่อนะคะ กับพี่ แล้วก็พ่อฟ้าใหม่จะต้องนอนที่โรงพยาบาล ก็กังวลนิดหน่อยนะคะ เอาละค่ะทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ โรงพยาบาลก็ตอนนี้ฟ้าใหม่นอนในห้องที่มีผู้ป่วยนอนอยู่ 3 เตียงนะคะ แต่ว่าคิดมี 1 เตียงที่นอนอยู่ แล้วก็มีฟ้าใหม่แต่อีกเตียงหนึ่งก็ว่างนะคะ ฟ้าใหม่ได้เตียงติดกับหน้าต่างนะคะ ก็ดีค่ะ ได้ดูธรรมชาติ ดูภูเขา ดูสวยงามนะคะ ก็จะทำให้แบบไม่ต้องเครียดมากนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันนะคะทุกคน เพราะว่าหลังจากผ่าตัดแล้วฟ้าใหม่ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ เขาบอกว่าอาจจะบวม อาจจะปวด อาจจะเจ็บ ก็ยังไงก็สู้ๆค่ะ อันนี้ก็เป็นธรรมชาติด้านนอกที่ของโรงพยาบาลนะคะ มองออกไปก็จะเห็นธรรมชาติแบบนี้นะคะ ตรงโน้นก็จะเป็นแบบภูเขาเราจะเห็นเนาะแบบเนี่ยค่ะ ภูเขาหิมะ หิมะเริ่มตกแล้วตรงภูเขาเงี้ย นี่ก็จะเป็นข้างนอก สวยดีนะคะ เป็นธรรมชาติ สบายตาดี ทุกคน ตอนนี้คือเรารออย่างเดียวนะคะ ที่จะเข้าห้องผ่าตัด แต่ว่าก่อนที่จะเข้าห้องผ่าตัดเนี่ย ก็เติมน้ำเกลือเนี่ยนะคะ เห็นไหมคะ เติมน้ำเกลือแล้วก็รู้สึกเจ็บนิดหน่อยนะคะทุกคน มันเหมือนแบบอาการแบบไม่รู้อะ <laughs> ตลกดีบางครั้ง ในความรู้สึก มันเคว้งคว้าง <laughs> อยู่คนเดียวนะคะ ก็ทุกอย่างก็เนี่ยค่ะ ชุดก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้คือเตรียมความพร้อมแล้วนะคะ เราจะมาเจอกันอีกทีหนึ่งก็คือหลังจากที่ฟ้าใหม่ออกมาแล้ว เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า หน้าตาจะเป็นยังไง แบบหลังจากที่ผ่าตัดฟันแล้วเนี่ย คือแบบเขาก็บอกว่ามันจะมีบวมบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะมีเจ็บบ้างปวดบ้าง แต่ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ เพราะยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้กลับบ้านอยู่ดี
ตอนนี้คือหลังจากที่ผ่าตัดเสร็จแล้วนะคะทุกคน แต่ฟ้าใหม่ยังมีความรู้สึกว่าตรงนี้มันแบบมันบวม มันแบบมันชา ไปหมดเลยนะคะ ด้านนี้ อาจจะเป็นเพราะว่า ฟันมันอยู่ด้านนี้นะคะ ที่เขาทำออก แต่ณตอนนี้เนี่ยฟ้าใหม่ไม่ได้รู้สึกเจ็บอะไรนะคะ แต่เพียงแต่ว่ามันชา มันไม่รู้สึกเหมือนมันใหญ่มากอย่างเงี้ย แต่ก็น่าจะเห็นได้อยู่นะว่าข้างนี้มันจะบวมๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วตอนนี้ก็เลยแบบเพราะว่าไม่ได้กินข้าวมาตั้งแต่ เมื่อวานใช่ไหมคะ กินข้าวมื้อสุดท้ายนี่ก็คือตอน ทุ่มหนึ่งนะคะ แล้วก็จากเมื่อวานเนี่ยถึงตอนนั้นไม่ได้กินอะไรเลย เพราะเขาบอกว่าจะต้องหยุด12 ชั่วโมงแล้วฟ้าใหม่เขาก็นัดฟ้าใหม่8 โมงเนี่ยก็ไม่กล้ากินอะไร ไม่ได้กินเลยนะคะ น้ำก็ไม่ได้ดื่ม แล้วก็หลังจากผ่าตัดเสร็จอะไรเงี้ยก็ตื่นมาแล้วก็นี่คืออันครั้งแรกที่มากินก็เป็นซุปอย่างเงี้ยค่ะสองอันเอาซุปสองอันอย่างงี้ กับ น้ำเนี่ยค่ะทุกคนที่เขามาให้นะคะ <coughs> ก็ทุกอย่างปลอดภัยดีนะคะ ทุกคนไม่มีอะไรเกิดขึ้นฟ้าใหม่ก็รู้สึกโอเค เพียงแต่ว่าตอนที่ยืนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะรู้สึกแบบเวียนหัวนิดหน่อยแล้วก็พยายามแบบ ช่วยตัวเองอะเพราะว่าเขาไม่ให้ใครมาเยี่ยมเนาะ ก็เลยแบบก็โอเคค่ะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นอีกอันหนึ่งนะคะ ที่ไม่ใช่เสื้อผ้าตอนเข้าไปผ่าตัดนะคะ เมื่อกี้ก็หมอก็มาเยี่ยมมาดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทุกอย่างโอเค ตอนนี้ก็ฟ้าใหม่ก็จะกินแล้วก็เดี๋ยวก็จะนอนพักก็คิด จะตัดต่อคลิปอีกนะคะ ยังไงก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ฟ้าใหม่ด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปของฟ้าใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับฟ้าใหม่ด้วย อย่าลืมกดไลค์นะคะ คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ ติชมมาได้ ไม่ชอบอะไรยังไงก็เขียนมาได้นะคะ ฟ้าใหม่ยินดีที่จะรับฟังแล้วก็ยินดีที่จะรับคำตำหนิจากท่านผู้ชมทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้ก็ ขอฝากคลิปของฟ้าใหม่ด้วยนะคะ ขอปิดคลิป อันนี้เลยละกันสำหรับวันนี้นะคะ ที่ถ่ายมาทั้งหมดนะคะก็หลังจากนี้ว่ามาดูกันนะคะ ในคลิปต่อไปว่าพรุ่งนี้หรือว่าหลังจากออกไปแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะวันนี้ก็สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย